พี่อ้ำเราซื้อของฝากไปฝากลูกค้ากันดีกว่า
เอาอะไรดีคะ
วัดกังหันนะก็ควรจะเอาของที่มีสัญลักษณ์ที่มีความเป็นของวัดกังหันนะ
แผ่นทอง
อย่างพวกแผ่นทองอะไรสัญลักษณ์ของแจกงแบบนี้ก็ได้นะครับ
นี่เราเอาแผ่นทองไปฝากลูกค้าดีกว่านะพี่อ้ำนะลูกค้าแล้วก็ตัวแทน
ไม่แล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำพิธีได้ไงเดี๋ยวเอาไปทำพิธี
เดี๋ยวอาจารย์น้องจะเข้าไปทำพิธีด้วยนะคะ
ได้
เอาไข่ทองก็ได้
เอา
80อันนี้95หน่อยพี่อ้ำพี่เอค่ะการ3คนซื้อไปแจกลูกค้า
โปรตีนค่ะ
ใส่ขอตังค์หน่อยสิคะน้องเดีย
ใช่เขียนได้เลยชื่อนามสกุลเราแล้วก็คนในครอบครัว
3,000
พี่หน่อยค่ะ1,000 2,000ค่ะ 3,000ค่ะแล้วถ้าเราขายดีเราก็จะมาซื้อแจกแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ
ปังๆนะคะ
เดี๋ยวทำพิธีให้ด้วยเดี๋ยวพี่อ้ำพี่เอพี่หน่อยไปทำพิธีให้
หมอช้างทำพิธีให้ด้วยนะ
หมอช้างจะทำพิธีให้ไหมคะ
โอ้แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
จริงมากจริงมาก
ถือไปทำพิธีเลยครับ
เลย
นี่ค่ะหมอช้างกำลังถือเข้าวัดเลยนะครับ
上達九天，九鳳破位，宋劉二大將軍乾羅達羅四大神將，東井玉女黃華夫人，各降恩當清靈清淨，靈符當位當地要分從東至西，由南至北，從前至後，由左至右，從上至下，由內至外，剔除天位還天，地位還地，人為長生，邪。